สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเบียร์เกษตรบ้านๆนะครับ เมื่อนี้ผมก็สิพามาเบิง สัตว์น้ำพันธุ์ใหม่นะครับ ก็คือควาย ควาย ดั้งเดิมของเฮานะครับ ก็เป็นควายมักเล่นน้ำนะครับ ชีวิตสุขสบายครับ ตอนเช้าก็มีคนพาไปกินหญ้า พามาอาบน้ำนะครับคนน่ะ แช่น้ำกินหญ้า เล่นน้ำโอ้คักหลาย เพิ่นน่ะ ชีวิตมีความสุขแบบ slow life อ่าเพิ่นว่า slow life เพิ่นว่า นะครับ เพิ่นน่ะ ครับ คักหลายเพิ่นน่ะ ชีวิตแบบ slow life นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกตัวหนึงครับนี่เล่นน้ำเล่นน้ำ บางตัวก็กินบัวอ่า ฮ้องเอิ้นกันแล้วพุ่นน่ะ นั่นน่ะบางตัวกินบัว นี่ อ่านี่ครับมีตัวหนึ่งครับนี่ครับตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ อันนี้ตัวหนึ่งเนี่ย อ่าอันนี้ตัวหนึ่งเนี่ยนี่ครับเนี่ย ตัวนี้นอนเล่นน้ำเนี่ยว่าน่ะ มันเห็นกันครับมันเห็นกัน มันเห็นกันมันเลยเหลียวเบิ่งหน้ากันว่าน่ะนั่น มันเห็นกันเออ อยู่คอกเดียวกันครับ อืมทักทายกันทักทายกันนะเนี่ยทักทายกัน อืม อ่านนั่นนี่ไปแล้วครับเนี่ย มีอยู่สามตัวครับเนี่ย อ่าตัวพายางไปเลยทั้งไปพูดเลยบ่เป็นหยังตัวเนี้ย นี่มันนี่บักน้ำซื้อบุญรอดนี่บุญรอดนะฮะเนี่ยบุญรอดตัวเนี้ย บุญรอดอืม สบายหลายมีคนพาไปกินหญ้าพากลับบ้าน ว่านะเขาคอกไปก็มีหญ้ากิน บักนั่นบักบุญรอดนั่นน่ะ อืมอันนี้ บุญมานี่บุญมาซั่นว่าบุญมาซั่น บุญมาอืม นี่นี่อีกตัวหนึงนะ นี่อันนี้บุญมีซั่นว่าบุญมีครับนี่บุญมี นี่ มีตัวหนึงไง นี่มีตัวนี้ตัวหนึงนะนั่น โอ้ชีวิตสบายเออ ชีวิตสบายเลยนะเล่นน้ำสบายใจเลยนะ นะ ยามมื้อเช้าก็มีคนพามากินหญ้าพามาเล่นน้ำ ตอนแลงก็พาเข้าคอกอืม ไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคอกมันนะครับเด้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกมัน คอกมันนี่สะอาดครับสะอาด มักอยู่สะอาดซุมเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกมันครับ เนี่ยเห็นว่าน่ะเนี่ยนี่สิมีนักเรียนนะนักเรียนน่ะมาสนใจมาเบิ่งควายน่ะนี่ครับน่ะนั่น น่ะน่ะเอามาเบิ่งครับมาเบิ่งควาย ครับมาเบิ่งควายอืม
คนเลี้ยงเขาไปไหนวันนี้ครับ
อะไรครับ
คนเลี้ยงเขาไปไหน
มื้อนี้เพิ่นได้อัน ลาครับผมเพิ่นลาปกติเพิ่นสิมาเกี่ยวหญ้า ครับ นี่เพิ่นลามื้อนี้เพิ่นลาครับผม เพิ่นลางานเพิ่นไปไอ้ เยี่ยมญาติครับผม อ่า ครับ
ไปกินไอ้ใบบัว
ครับกินควายก็ที่กินทั้งใบบัวนะครับบางตัวก็กินใบบัวครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคอกมันบ่น่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกมัน นะครับ ไปเบิ่งคอกไอ้ ทั้งสามสหายนะครับไปเนี่ยลอยน้ำไปพร้อมครับคักหลายบ้านน่ะ อืม กลับบ้านนะกลับบ้านนี่ลอยน้ำเลยครับลอยน้ำกลับเลยครับเนี่ย เออ ลอยน้ำกลับเลยครับเนี่ย นั่น ไปครับ ลอยน้ำกลับบ้านได้เพื่อนน่ะ นะครับนั่น เห็นกันครับเห็นกันครับทักทายกันแล้วครับเห็นนั้น นั่น นี่ครับ นั่นครับทักทายกันครับผมนั่น อืมทักทายกันทักทายกันครับ อันนี้เรียกว่างานเดินครับอันนี้งานเดินครับผม เดินเบิดมือครับ เดินมาใหญ่ควายครับผม งานเดินครับ งานเดินเงินดีครับผม ครับผมงานเดินงานเดิน นี่ครับ สองตัวเขาทักทายกันครับ บุญมีกับบุญมาครับผมส่วนบุญรอดเขาคอกแล้วครับ มาธรรมดาได้ครับขากลับนี่ ขากลับนี่ลอยน้ำกลับได้ครับเนี่ย ให้ครับผมมา โอ้คักหลาย หาเบิ่งยากครับ หาเบิ่งยากควายตัวนี้ครับหาเบิ่งยาก ก็สิบ่ค่อยมีครับผม อะไรก็สิมีทางไอ้ ทางภาคเหนือครับทางภาคเหนือสิมีหลายอยู่ แต่ว่าทางภาคอีสานนี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยสิมีปานใดครับ หาเบิ่งยาก ครับ มามามาพาไปเข้าคอกมา หาพุ่นแหละ ชีวิตมีความสุขนะครับเนาะ ไม่ต้องมาคิดหยังมากมายครับ เหมือนพุ่นแหละเล่นน้ำมือห้อง อ้อแงกอ้อแงกครับ ชีวิตมีความสุขครับ พุ่นนะ ไปฮอดคอกก็มีฟางให้กินครับ มีฟางให้กิน ตอนเช้าก็กินหญ้าครับ ตอนเช้าตอนเที่ยงกินหญ้าครับ เกี่ยวหญ้ามาให้ พูดละเพิ่นน่ะ ใส่หน้ากากความได้เพิ่นน่ะธรรมดาที่ไหนเพิ่นน่ะครับปานออกรบได้เพิ่นน่ะน่ะใบบัวเพิ่นน่ะปกหัวน่ะ ครับ ไปเอา แต่ว่าเชื่องแล้วครับตัวนี้เชื่องก็ขี่ได้ครับขี่ได้นะขี่ได้ ครับตัวนี้ขี่ได้ครับ ตะกี้มาใหม่ๆกับท่านเชื่องครับอันนี้ อันนี้ขี่ได้ครับ นี่ฮะ ครับผม นี่ขี่ได้ครับ แต่สิมีไอ้ ยำคนขี่รถผ่านมาครับ แต่สิมาถ่ายรูปน้ำครับมาถ่ายรูปกับควายครับ แถวๆนี้ก็ที่เป็น สวนครับเป็นร่องสวนครับร่องสวน นะครับ ยามมีหญ้ายาวกะ เกี่ยวมาให้ควายพร้อมครับ เกี่ยวมาให้ ครับ ครับได้เวลากะเอาเข้าคอกครับเอาเข้าคอก ครับ ครับ ลอยน้ำกลับเรียกว่าธรรมดาเลยครับเนี่ยสัตว์น้ำพันไม้ได้ครับเนี่ยครับสัตว์น้ำพันไม้ ครับ อ่าน ว่านะ สบายครับสบายใจเฮ้งเพื่อนนะ เอ่ะจูงไปให้นะสิพาไปเบิ้งคอก ครับ อันนี้นี่ เด็กเลี้ยงควายครับเด็กเลี้ยงควายนะอ่ะจูงไปให้นะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคอกสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งคอก ครับผมพูดนะโอ้ใส่หมวกใส่หน้ากากเครื่องคือทั้งหมดนะ เออ นะครับ ชีวิตสบายสบายครับผม ก็ต้องมาวุ่นวายหยัง เช้าก็กิน แลงก็กินเที่ยงก็กิน เออ กินเสร็จแล้วก็มีคนพาไปนอนเออคักหลาย เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ครับแถวนี้ก็สิเป็นมีหญ้าพอได้เล็บกินอยู่ครับแถวนี้ครับ อ่า ควายก็เป็นควายมีอายุแล้วครับ เจ็ด เจ็ดปีแปดปี ครับ ควายมีอายุครับ ควายที่ไอ้บ่แม่นควายหนุ่มครับควายที่เขาที่ ที่เฒ่าแล้วล่ะครับควายมีอายุนะครับ บางตัวก็สิบสิบปีครับ นี่ครับอันนี้คอกของเขาด้วยครับนะคอกของเขาด้วยครับนะ เออ นั่นนะสบาย แต่คันยางอยู่หินที่เจ็บแน่ แต่เขายางไปน้ำหญ้าครับ นี่ครับเขาคอกครับปะเนี่ย อยู่ในคอกตอนแรกนี่สิให้กินฟางครับ ตอนแรกก่อนที่เขาสิเคี่ยวเอื้องสิให้กินฟาง นี่ นั่นน่ะสิหูได้ครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งครับ นี่ครับ ทางทักทายกันก่อนทุกครั้งก่อนที่เขาคอกเนี่ย ไปไปเขาคอกไป โตโก้คอกทางนี้ นี่คอกทางนี้ครับคอกทางนี้เออ นั่นละมาเลยครับ ทักทายกันลังเทียกัน สิบ่ใครอยากเข้าคอกครับ อ่าเข้าคอกคอกดึงมาเลย อ่า เข้าคอกมาสิมากินฟางครับนะ อ่าอันนี้ก็คือกินฟาง ครับ อืม คอกเขานี่ซีมีมุงครับมีมุงล้อมครับ มีมุงล้อมกันยุงนะครับกันยุงกันไอ้แมลงมารบกวน สัตว์เลี้ยงของเขานะครับเด้อ รบกวนสัตว์เลี้ยงของเขา สัตว์ของเขาก็ได้นอนหลับเต็มอิ่มนะครับมีสุขภาพดีนะครับ มีสุขภาพที่ดีนะครับ นี่ครับ สภาพแวดล้อมดีนะครับคอกคอกของเขาก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะครับเก็บขี้มัน นะครับเก็บขี้มัน เก็บขี้ควายออกไปครับให้สะอาดทุกวันนะครับเอาขี้ควายไปตาก นะครับ เก็บขี้ควายให้ไปตากให้สะอาดนะครับ ขี้ควายตากแห้งแล้ว ใช้ประโยชน์ได้ครับ เอาไปทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยหมัก นะครับ หลังจากนั้นก็นำไป ใส่ผักใส่ต้นไม้ของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับคอกควายสะอาดนะครับคอกควายสะอาด ควายของเขาก็มีสุขภาพดีนะครับอ้วนนะครับอ้วนนะครับ นี่ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หม่องกินน้ำนะครับนะ หม่องกินน้ำ นะครับ ถ้าควายเขาอยากกินน้ำก็ สิแวะมากินน้ำอยู่นี่นะครับก่อนเข้าคอกนะครับ บางตัวขึ้นได้เล่นได้เล่นน้ำแล้วก็บ่กินครับ นะครับบางตัวขึ้นได้เล่นน้ำแล้วก็ สิบ่กินนะครับก็สิเข้าคอกเลยนะครับ นี่ครับ น้ำของเขาก็นี่ครับ นี่ฟางเขาก็สิเตรียมไว้ให้ครับ ฟางเขาเนี่ยถ้าอยากให้กินดีนะครับต้องฉีดน้ำใส่ก็ได้นะครับฉีดน้ำใส่น้ำก็ได้นะครับฉีดน้ำใส่ฟางให้พอชุ่มๆสักหน่อย นะครับฉีดน้ำใส่ชุ่มๆสักหน่อย นะครับ ครับนี่แค่นี้ก็สุขภาพ ของควายเขาก็สิ ดีนะครับ สุขภาพดีอ้วนนะครับ นะครับ ก้อนแดงๆนี่คือเป็นก้อนวิตามินนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นก้อนพวกเกลือแร่นะครับเกลือแร่พวกวิตามินอาหารเสริม ตัวนี้ครับควายของเขาก็สิเลีย นะครับสิเลีย นะครับสิเลียกินก้อนเนี่ยครับขาวๆซึ่งนะครับ แต่สิมีพวกอาหารเสริมพร้อมให้ควายของเขาได้ เลียนะครับพวกควายพวกวัวนะครับได้เบิดเลยครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งครับเบิ่งไอ้การทำความสะอาดคอกครับผม มื้อนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับแม่ โอเคครับผมสวัสดีครับ